พอเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มครับอา แต่วันนี้เนี่ย หนึ่งสิ่งครับกับรายการคืนเผาผีของเราเนี่ย อยากฟังเรื่องลี้ลับนะฮะจากคุณอาว่าอาเรวัชเคยไปเจอเจอเรื่องแปลกๆ
อืม
หรือว่าเรื่องผีไหมฮะ
เอาค่อยๆค่อยๆเล่าได้ป่าวะ
ได้ครับอาได้ครับได้ครับ
มันนาน เอาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเลยนะ
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยก็ติดยศร้อยตำรวจตรีแหละ
อืม
บรรจุอยู่ที่แผนกความชอบกรณีพิเศษกองกำลังพลกรมตำรวจ
ครับ อืม
สมัยก่อนมันกรมตำรวจนะไม่ใช่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ
ครับ
ตั้งอยู่ตรงตรงไอ้ศาลพระพรหมอ่ะนะตรงนั้นเนี่ย
อา
ติดโรงพยาบาลตำรวจอ่ะ
ครับ
ตอนนี้อาก็เงินเดือนมันไม่เหลือใช้ไงก็นอนที่ทำงาน
อืม
นอนที่ทำงานถ้ากลับบ้านมันก็เปลืองค่าน้ำมันใช่ไหม
ครับ
เออกูก็นอนแม่บนโต๊ะนี่แหละนอนที่ทำงาน
เออ
พอนอนที่ทำงานเสร็จเย็นก็ร้านข้าวแกงที่เขาขายไอ้ข้างล่างของไอ้สำนักงานเลขาที่กองกำลังพลเขาปิดแล้วมันต้องเดินไปที่โน่นเดินไปกินที่โรงพยาบาลตำรวจอ่ะ
ครับ ครับ
มันติดกันอ่ะ
อืม
ก็เดินไปกินก็เจอผู้หญิงร้องไห้ผู้หญิงแก่แล้วนะร้องไห้ร้องไห้ใหญ่เลยเราก็อ้าวป้าร้องไห้ทำไมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแม่ของลูกน้องผมที่แผนก
ครับ
ข้างๆกันลูกน้องของไอ้ผมอ่ะก็บอกว่าเอ้าร้องไห้เรื่องอะไรเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยตาย
อืม
ลูกเขาตาย
ครับ
ลูกเขาเนี่ยเป็นพี่ของไอ้ผมหรือเป็นน้องของไอ้ผมไม่รู้นะ
อืม
ตายไอ้ไอ้ผมก็ไม่ได้นอนที่ที่ทำงานแต่อานอนที่ทำงานไงก็เดินไปกินก็ถามเขาบอกว่ามันเรื่องเป็นยังไงอะไรยังไงเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยสติไม่ดี
อืม ครับ อืม อืม
ไปที่ร้านทองแล้วไปขอดูนาคสลึงเดียวอ่ะแล้วก็ดันทิ้งนาคเขาวิ่งหนีไปเลยเขาก็จับได้แล้วไปขังที่สถานีตำรวจภูธรพระประแดง
อ้อ ครับ
ปรากฏระหว่างไปควบคุมตัวไอ้นี่ตายตายในห้องขัง
ด้วยสาเหตุอะไรครับอา
นะครับ ก็เขาเสียชีวิตเฉยๆในห้องขัง
อ๋อครับ
นะ เขาก็เลยส่งศพมาที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
อืม อืม
สองวันแล้ว
ครับ
นะมันยังไม่ได้คิวผ่านะศพมันเยอะส่งที่ศพมาชันสูตรเนี่ยมันจะต้องทำการชันสูตรให้เรียบร้อยก่อน
อืม ครับ
แล้วต้องติดต่อไปทางสภ.พระประแดงเพื่อจะขอรับศพออกจากนิติเวช
อืม
ไอ้ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ครับ
นะอาก็เลยถามว่าไอ้คนตายชื่ออะไรอย่างไงนะอ้าวเดี๋ยวผมช่วยในเมื่อเป็นแม่ของลูกน้อง
อืม
ก็เลยเดินติดต่อเพื่อนที่อบรมในตำรวจรุ่นเดียวกันนะชื่อจำนามสกุลไม่ได้นะชื่อจ่าสิบตำรวจวิเชียร
ครับ
เขาเรียกไอ้เชียนหมอผีถ้านักเรียนอบรมรุ่นผมรุ่นยี่สิบสี่เขาจะเรียกไอ้เชียนหมอผีนะ
อืม ครับ
ติดต่อไอ้เชียนมึงช่วยผ่าศพนี้ด่วนหน่อยวะเดี๋ยวกูช่วยช่วยผ่า นะ ก็ไอ้เชียนก็มาผ่าให้ก็เอาศพออกจากไอ้ที่เก็บ ลิ้นชักอ่ะเอาศพมาวางตะแกรงเนี่ยมัน
อืม
ก็ผ่าผ่าเคยผ่าศพเปล่าเองอ่ะไม่เคยใช่ไหม
ครับ
ผ่าศพเขาก็กรีดหนังตรง หลังใบหูไปข้างหลังเนี่ยฟืดแล้วก็ดึงหนังหัวมา
อืม
แล้วก็เอาเลื่อยเลื่อยตรงกะโหลกแล้วก็ตอกโละเอากะโหลกออกไปแล้วก็กรีดตรงหน้าอกเนี่ยกึดกึดกระดูกสองข้างก็เปิดหน้าท้องออก
ครับ
ก็เอา หัวใจออกมาแล้วมาหั่นค่อยๆมาหั่น
อื้อฮือ
หั่น
อืม
หั่นทีละชิ้นละชิ้นอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ตามกรรมวิธีตรวจพิสูจน์เขาว่าเอาปอดมา
อืม
หั่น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 เหมือนเราหั่นให้ หั่นเป็นชิ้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 นเล็กๆบางๆอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
ดูตับไตไส้พุงข้างใน อาก็ช่วยเขาผ่าด้วย
ครับ
นะ ช่วยเขาผ่ามันจะได้เร็วไงผ่าเสร็จก็
อืม
มันจะได้เย็บ ปิดแล้วก็รับศพออกมาได้
ครับ
นะ ปรากฏว่าระหว่างผ่าไปเนี่ย ไปเจอลิ้นหัวใจ ผ่าหัวใจไปเจอ ไอ้มีดที่ หั่นเนี่ยมันไปติดลิ้นหัวใจลิ้นหัวใจเทียม
อืม
เพื่อนก็บอกไอ้เชียนก็เลยบอกเฮ้ยนี่มันลิ้นหัวใจเทียมเนี่ย ลิ้นหัวใจคือ เด็กคนเนี้ย เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว
ครับ
แล้วเขาก็ส่งไปให้แพทย์เนี่ย ทำใส่ลิ้นหัวใจสมัยนั้นมันยังไม่ค่อยมีใครเขาใส่ลิ้นหัวใจกันนะลิ้นหัวใจเทียมเนี่ยมันเหมือนระยะทดลองหรือเปล่าไม่รู้เมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะนะ
อืม ครับ อือฮึ ครับ
เกือบห้าสิบปีแล้ว
ครับ
นะฮะ มันก็เอาสายยางล้าง แล้วก็บอกเนี่ยมึงเก็บให้ญาติเขาเนี่ย มันน่าจะแพง
อืม
นะลิ้นหัวใจเนี่ยมันน่าจะแพง
ครับ
นะชิ้นไม่ใหญ่ครับชิ้นเล็กๆนะ
ครับ
อาก็เลย เก็บใส่ตอนนั้นก็ ใส่ชุดในซาฟารีอ่ะ
อืม
มันมีซองยาอยู่ซองยาแก้ไข้หวัดเราอยู่ด้วยนะ
ครับ
ก็ ใส่เข้าไว้ในซองยาแหละแล้วก็ใส่ในกระเป๋าเสื้อข้างซ้ายเนี่ยกระเป๋าอกข้างซ้ายเนี่ยนะ
อืม ครับ
แล้ว รับศพไปก็ติดต่ออาก็ช่วยติดต่อรับศพได้มันก็จะมืดแหละ
อือฮึ ครับ
ก็เหมารถไป เหมาเหมารถที่จริงเขามีรถส่งศพของโรงพยาบาลเมื่อก่อนไม่มีกู้ภัยนะ
อืม
ไอ้กู้ภัยปอเต็กตึงร่วมกตัญญูมันยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยหลากหลายอย่างเงี้ยมีแต่ว่ายังไม่เยอะนะ
ครับ ครับ
ทางโรงพยาบาลให้ไปส่งศพหน่อยนะ
อืม
ส่งศพไปส่งศพที่วัด ตรงสะพานพุทธอะไปจากฝั่งกรุงเทพจะข้ามไปฝั่งธนวัดอยู่ขวามืออยู่ตรงตีนสะพานพุทธอะเออไม่รู้วัดอะไรจำไม่ได้นะ
อาโอเค อือฮึ ๆ ครับ
ก็ไปฝากเจ้าวาดเขาไว้ว่าเอาศพมาฝากเขาไว้ก่อนพรุ่งนี้จะประกอบพิธีศพนะ
อืม
แต่ว่าเพราะว่า ยังไม่ได้แจ้งญาติเลยเพิ่งเอาศพออกมาจากโรงพยาบาล
ครับ ครับ
มันก็จะมืดแล้วนะ มืดแล้วก็ กลับไปบอกแม่เดี๋ยวผมไปส่ง
อืม
ไปส่งบ้าน ไปส่งบ้านบ้านเขาอยู่ที่โน้นพระประแดงนั่นแหละ
ครับ
ขับรถไปเขาก็บอกทางก็ขับไป ในสวนน่ะนะแต่มันเข้าไปไม่ได้จอดรถทิ้งไว้ข้างทางอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เดินไปส่งแม่เขามันก็มืดแล้ว
อืม
สองทุ่มสามทุ่มเข้าไปแล้ว
อืม
เลยบอกว่าแม่เดี๋ยวขออาศัยนอนที่บ้านก่อนนะเพราะว่ามันมืดขี้เกียจกลับไปคนเดียวกลับไปมันก็ไปนอนที่ทำงานนะ
ครับ อืม อืม
ก็อาบน้ำนอน อาบน้ำถอดเสื้อผ้านอน นอนเสร็จปรากฏว่า ฝัน
ครับ
ฝันว่าคนตายเนี่ยมาหา
อ้อ
บอกว่าลิ้นหัวใจเนี่ยให้ไปบอก ให้เอาไปคืนนายแพทย์นี้ด้วยอาจารย์หมอเนี่ยชื่อบอกชื่อแพทย์เรียบร้อยเลย
ระบุชื่อเลยครับอา
ว่า ระบุชื่อระบุนามสกุลเลย
อ้อ อ้อ
ระบุชื่อระบุนามสกุลเลยบอกอยู่โรงพยาบาลรามาธิบดีบอกหนูเนี่ยเป็นคนไข้ทดลองวิจัยของทางโรงพยาบาลเขานะ
ครับ อืม อืม
จะมีอายุอยู่ได้สองปีแต่หนูก็อยู่มาได้เจ็ดแปดปีอะนะ
ครับ
แล้วก็มาเสียชีวิตเนี่ยอาจารย์เขามีบุญคุณเอาลิ้นหัวใจไปคืนด้วยจะได้เป็นประโยชน์กับคนไข้รายอื่น
โอ้โฮ บอกละเอียดมากเลยครับอา
อาบอกละเอียดอาก็ตื่นตกกระจายตื่นดิ
อืม ครับ
ผีผีมาหาเนี่ยเข้าใจไหม
อ้อ อ้อ
บอกมานั่งปลายเตียงเลย
ครับ
นั่งปลายเตียงก็ พอสะดุ้งตื่นมาโอ้โหหมามันหอน บ้านในสวนน่ะหมาหอนใหญ่เลยนะ
อ้อ ครับ
อาก็อ้าวชิบหายแล้วลิ้นหัวใจมันอยู่ในกระเป๋าเสื้อกูนี่หว่าลืมเลยนะ
อืมอืม
ก็เลยเอาลิ้นหัวใจเนี่ยไปวางไว้ในตู้เขามันมีตู้ตู้เสื้อผ้าที่เป็น สูงสักแค่เอวอะแต่เป็นบานเลื่อนเป็นบานไม้เลื่อนหนักๆกันนะ
อ้อ ครับ
ก็เปิดตู้แล้วเอาใส่ตู้เขาไว้ให้แล้วก็ปิดประตูตู้
อ้อ
หมาก็หอนใหญ่ก็ไม่เป็นไรอาก็มีพระด้วยเมื่อก่อนห้อยพระสมเด็จ
ครับ อืม
พระสมเด็จไอ้ไอ้เกศชโยด้วยนะองค์หนึ่งที่พ่อให้มาก็ห้อยพระสมเด็จด้วย
ครับ ครับ
ก็พระมาคล้องคอแล้วพนมมือแล้วก็สวดมนต์หมามันก็หอนไม่หยุดนะนะ
อื ม
หมาหอนไม่หยุดก็ ก็พยายามนอน
ครับ
พอนอนเสร็จหลับตาไปตู้มันเปิดเลื่อนนะสิ
มันเลื่อนเองเหรออา?
มันเลื่อนคลืดเลย
ไม่ แต่อา
เฮ้ยไอ้เหี้ยเรายังไม่หลับเลยตู้อาก็คว้าปืนเลยมีปืนสิบเอ็ดมมอยู่ด้วย
เออ เออ เออ
ไอ้สมัยนั้นใช้ปืนสิบเอ็ดมม
ครับ
สิบเอ็ดมม Mark Four Mark Four ปืนซาตินเนี่ยนะ
อืม อืม
ก็ถือปืนมาเฮ้ยขโมยเข้ามาเปล่าวะเพราะเราล็อกห้องปิดประตูลงกลอนใช่ไหมห้องมันก็เล็กนิดเดียวอะนะ
ครับ ครับ
ไอ้หาตู้แม่งเปิดได้ไงวะหรือกูหูฝาดไปไปดูไอ้ตู้แม่งเปิดจริงๆไอ้ผีหลอกกูแล้วนี่หว่านะ
อ้อ ครับ
บอกผีหลอกแล้วก็เลยเปิดประตูไปเลยไปเคาะอีกห้องหนึ่งแม่เขานอนอยู่ไปเคาะเรียกแม่แม่แม่
อืม อืม
ไอ้วิญญาณไอ้หนูนี่มันเฮี้ยนหน้าดูเลย นะ พอไปเคาะเรียก แม่เขา เอื้อมมือมาเปิดประตูแต่ตัวเขาไม่เปิดแล้วเขานอนหมอบอยู่กับพื้นอยู่งั้นแหละแต่เอื้อมมือมาเปิดก่อนเนี่ยเราก็เปิดประตูไป
อ้อ ทำไมอะอา
จะเล่าให้ฟังว่าแม่ผีหลอกเนี่ยหมาแม่งก็หอนอยู่นั่นแหละ
อ้อ
แม่เขาบอกมันนั่งอยู่บนเตียงมันนั่งอยู่บนเตียงเนี่ยบอกลูกเขานั่ง
เตียงไหนอา?
น่ะเตียงในห้องนอนแม่เขาไง
เหรอ อุ๊ย
เออบอกมันนั่งอยู่บนเตียงแต่อาก็มองไม่เห็นนะเขาก็เปิดไฟอยู่นะ
อ้อ อ้อ
อาก็มองไม่เห็นบอกมันนั่งอยู่บนเตียงนั่งอยู่บนเตียงนะ
ครับ
อาก็เลยบอกว่าเฮ้ย คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงว่าผมมาช่วยคุณ มันหลอกอย่างนี้กูไม่เล่นกับมึงด้วยนะกูกลับ นะ แต่หมาแม่งก็หอนไม่หยุดนะอาก็เลยยิงปืนออกหน้าต่างไปสองนัดอะ
อ้อ
ปุ้งปุ้งนะ ยิงไล่หมาไม่ให้มันหอนนะ
ครับ
หมาก็ตกกระจายเงียบไปเดี๋ยวหนึ่ง
อืม
พอเงียบไปแล้วแม่งก็หอนอีกแล้วหอนไม่หยุดอะนะ
อ้อ
ก็เลยบอกแม่อยู่ไม่ได้แล้วไปเถอะมันดุก็ให้แม่เฝ้าบ้านอยู่ที่นี่แหละนะ
ครับ
ส่วนลิ้นหัวใจผมเอาทิ้งไว้นี่แหละผมไม่เอาไปมันมาตามลิ้นหัวใจมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เออ อ้อ ครับ
ก็บอกแม่เขาลืมบอกแม่เขาเรื่องลิ้นหัวใจเขาบอกเอ้า ไอ้หนูแล้วมึงเขาเรียกอาไอ้หนูไอ้หนูแล้วมึงเอามาทำไมแล้วเนี่ยลิ้นหัวใจเนี่ยของมันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งร่างกายมันก็ไอ้เคียนมันให้ผมเก็บว่าไปคืนให้หมอ
อ้อ
ชื่อหมออะไรหมอวันชัยหรือหมอสมชัยอะไรเนี่ยนะแต่จำนามสกุลท่านไม่ได้นะ
ครับ ครับ
ก็เลยเดินเลยแม่เขาก็เดินออกมาด้วยอาก็เดินออกมาด้วยนะเมื่อก่อนมันไม่มีโทรศัพท์นะลูกมันจะต้องมาหยอดเหรียญก็อย่างเดียวแหละหยอดเหรียญตู้สาธารณะนะ
เออ อืม ครับอา
แล้วมันก็ไม่รู้จะติดต่อลูกเขาอย่างไงลูกชายเขาที่เป็นลูกน้องเราที่แผนกข้างๆกันเนี่ย
อืม ครับ
ก็ออกมา กลับแล้วจะไปอยู่ไหนวะเนี่ยกลางคืนนะไปที่วัดนั่นแหละวะมาเนี่ยระหว่างทางเดินมาหมาหอนเป็นทางมาเลยนะ
อ้อ ครับ
หมาหอนเป็นทางมาเลย
อืม
จะยิงก็ไม่ได้แล้วคราวนี้เดี๋ยวชาวบ้านเขาตกใจนะ
ครับ
อันเนี้ย ที่เจอผีหลอก
เดี๋ยวนะอา
ไม่ได้หลับนะ
อาบอกว่าตู้ไม้น่ะมันหนักมาก ตรงบานสไลด์มันหนัก
มันหนักโอ้โห
เพราะว่าตู้ใบใหญ่
เลื่อนเลื่อนนี่เรายังเลื่อนฝืดเลยไม่ใช่มันไหลแบบสไลด์นะเลื่อนนี่ต้องเอามือดันไปปื๊ดอย่างนี้นะ
เดี๋ยวนะอา ไอ้คำว่าเลื่อนเนี่ยครับ มันค่อย ๆ เลื่อน หรือว่ามันเลื่อนทีเดียวเลย
โอ้เลื่อนหนักสิค่อยๆค่อยๆเลื่อนไปดิค่อยๆเลื่อนเปิดแล้วตู้มันฝืดนะเหมือนกับไม้มันมันบวมหรือมันยังไงก็ไม่รู้นะเออ
อาๆ อันเนี้ยเป็นไปได้ไหมอา ที่เขามาให้อา หรือ หรือว่ามาหลอกอาเนี่ยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเขามาเข้าฝันอาแล้ว แล้วบอกให้ช่วยเอา เอา เอาหัว แหล่ ลิ้นหัวใจเทียมเนี่ยไปคืนให้หมอนี่หน่อย แต่ว่าอาเนี่ยดันเอาลิ้นหัวใจเทียมเนี่ยไปไว้ในตู้เสื้อผ้า ไม่ได้เอาไปบอกไม่
อ่า
ไม่ ไม่ได้ไปเอา เอา เอาไปให้หมอที่เขามาเข้าฝันถูกไหมครับ
อ่า
เขาก็เลยมาหลอกหรือเปล่าอา
ก็ แม่อาคิดว่าเขาเป็นห่วงเรื่องลิ้นหัวใจเทียมนะ
อ๋อ
เพราะว่ามันอยู่ในกระเป๋าอาก็เลยมาบอกว่าให้ไปคืนหมอคนนี้หน่อยนะ
ครับ
และอาก็ กลัวเว้ยนะ
อืม
เราก็ไอ้เหี้ยมันมาตามลิ้นหัวใจเทียมกูว่าออกจากกระเป๋าเสื้อกูแล้วว่า
ครับ
เอาเสียบไว้ในตู้ก่อนนะนะเออเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าหลังเสร็จงานศพค่อยไปคืนนะมาเนี่ย
เออๆ ครับ อาครับ
ก็กลับไป
อืมเชิญครับ
นะ
เชิญครับอา
พอกลับไปที่วัดก็ไปเล่าให้หลวงพ่อฟังว่าผีมันหลอกเนี่ย
อ้อ
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวอยู่ในโลงเนี่ยมันมาหลอกนะ ก็เล่าท่านก็เลยบอกว่า อ่าวิญญาณเนี่ย ยมทูตเนี่ยยมพบาลเนี่ยเขายังปล่อยให้กลับมาหาญาติได้วันที่สามนับจากตายนะ
ครับ
คือถ้าวันที่หนึ่งวันที่สองที่สามเขายังไม่รู้ตัวว่าตายอ่ะนะ
อืม
เขาจะให้กลับมาหาญาติมาเยี่ยมญาติแล้วแต่ว่าจะนั่นจะ
อืม
จิตสื่อถึงกันหรือเปล่าอะไรถึงกันหรือเปล่าก็เอ๊ะมันไม่ใช่แล้วผมมาช่วยนะแล้วก็มาหลอกผมอย่างนี้มันไม่เข้าท่าแล้วนะ
ครับ ครับ เออ เออ
มา
อา ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย อา พอหลังจาก โอเค ออกมาที่วัดแล้ว แล้วมีโอกาสได้คุยกับแม่ไหมครับ คุอ่า
โอ้ไม่ไปแม่เลยงานศพอ่ะอุตส่าห์ช่วยแล้วเสือกมาหลอกกูมาเนี่ย
เหรอ เออ ๆ ผมอะอยากรู้ว่า
นะ
คุณแม่อะที่เขาหมอบอยู่ที่พื้นน่ะ แล้วเอามือเอื้อมมาเปิดประตูเนี่ย เขาบอกว่า "มันอยู่บนเตียง มันอยู่บนเตียง" ผมอยากรู้ว่าเขาอยู่กับ
อ่า
กับวิญญาณนั้นนานแค่ไหน หรือว่า หรือว่าเขาเจออะไรในระหว่างนั้น
ไม่รู้เขาก็โอ้โหนอนหมอบอยู่ที่ข้างล่างอ่ะนอนหมอบอยู่ที่พื้นอ่ะนะ
อืม ครับ
ก็เลยไม่ไปเลยงาน
อ้อ ๆ
ไปเดี๋ยวมึงหลอกกูอีกกูไม่ไปไม่คบกับมึงแล้วมาเนี่ยนะ
<chuckles> ครับ นั่นคือ หนึ่ง เรื่องราวที่คุณอาไปเจอะเจอมาถูกไหมครับ จะไปช่วยเขาแท้
ใช่
ๆ กลับโดนเขาหลอก
จะไป ไปช่วยแล้วดันมาหลอก
อ้อ